สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะหั่นเห็ดชนิดนี้ ขอพูดถึงสรรพคุณคร่าวๆนะคะ เห็ดชนิดนี้มีชื่อว่าเห็ดเบิร์ชโพลิพัว ที่เขาเรียกเห็ดเบิร์ชโพลิพัวก็เนื่องจากว่าเกิดที่ต้นเบิร์ชแต่เป็นต้นเบิร์ชที่ตายแล้วนะคะ ส่วนโพลิพัวก็คือเป็นเห็ดที่ไม่มีกลีบใต้ดอก โพลิพัวคือเห็ดที่ไม่มีกลีบใต้ดอก อย่างเช่น ลิ้นจือก็เป็นเบิร์ชโพลิพัว ไม่มีกลีบใต้ดอกค่ะ เป็นเห็ดยาที่เขานำมาใช้เป็นพันๆปีแล้วนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็จะนำเห็ดยาเบิร์ชเนี่ยมากรีดเป็นแผ่นเล็กๆ บางๆ มาแปะแผลสด เขาจะมีสรรพคุณในการห้ามเลือด แล้วก็ช่วยสมานแผล ทำให้แผลหายเร็ว เนื่องจากว่า มีตัวยาสำคัญคือ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังนำมาทำเป็นยาถ่ายพยาธิ ยาฆ่าพยาธิด้วยค่ะ เวลา ปวดตามกระดูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดตามข้อ ปวดกระดูก ก็สามารถที่จะนำเบิร์ชโพลิพัวเนี่ยมาต้มน้ำดื่มได้ค่ะ อันนี้ไปรู้สรรพคุณเมื่อกี้นี่นะคะ จะต้องรีบต้มดื่ม เขาบอกว่าบางคนเนี่ย อย่างคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ เขาก็จะใช้เบิร์ชโพลิพัวเนี่ย ไปต้มน้ำดื่มวันละประมาณ3 เวลา อาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้อาการไข้หวัดใหญ่นั้นนะคะ ทุเลาลง เห็นไหมสรรพคุณมากมายจริงๆ ถึงได้ชอบเห็ดชนิดนี้ แต่ว่าเสียดายที่ ไม่ได้ไปป่าที่ เคยเจอดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆ เห็ดยาเบิร์ชโพลิพัวดอกอ่อนๆ สามารถนำมาทำกับข้าวได้นะคะนำมาทำแกงทำผัด พวกฝรั่งเขาจะนำมาต้มซุป ซุปที่เขาใช้ซดน้ำนะคะ ส่วนดอกแก่แล้วเขาก็จะนำมาต้มน้ำชาดื่ม แล้วก็นำมาทำเป็นยาดองเหล้า ถ้ามาทำเป็นยาดองเหล้า ตัวยา จะ ออกฤทธิ์เร็วกว่า ที่เอามาต้มน้ำดื่ม นี่คือสรรพคุณของเขานะคะ แล้วนอกจากนั้นไม่น่าเชื่อ มีสรรพคุณทางด้านการแพทย์ด้วย ช่วย ต้านโรคร้าย แล้วก็เขาบอกว่า ช่วยสกัดไม่ให้เชื้อของโรคร้าย แม้กระทั่งเนื้องอก ช่วยสกัดไม่ให้เชื้อกระจาย ดูสิคะ และยังช่วยเกี่ยวกับผิวหนังด้วยนะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคผิวหนังอย่างที่รู้ๆกัน ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบอาบแดด เห็ดชนิดนี้ ช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังด้วยค่ะ มีสรรพคุณทางอ้อมด้วยนะ ไม่ใช่ทางอ้อม ใช้ตรงๆเลยแหละ ก็คือช่วยในการทำให้ของมีคมเนี่ยค่ะ คมยิ่งขึ้น อาจจะนำมาทำแบบนี้ หรืออาจจะทำแบบนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ ลับมีดแบบนี้นะคะ นี่จะทำให้มีดคมขึ้น ลับมีด ลับกรรไกร ก็คือใช้ลับของมีคม นี่แหละค่ะ คือสรรพคุณคร่าวๆของเห็ดยาเบิร์ชโพลิพัว เห็ดยาเบิร์ชเนี่ย เขาจะมีสปอร์อยู่ข้างล่างใต้ดอก ถ้าหากดอกแก่ ใต้ดอกจะมีสีน้ำตาล ไว้จะพยายามหาดอกแก่มาทำคลิปให้ชมนะคะ ตรงนี้เขาจะมีสีน้ำตาล ก็ยังมีตัวยาอยู่นะคะ แต่อย่าเก็บที่แก่มากเกินไป แก่มากเกินไป มันจะหั่นไม่ได้ค่ะ ที่เก็บมานี้นี่ยังไม่ถือว่าแก่จัด สปอร์เขายังไม่ได้ปล่อยสปอร์เลยแบบนี้ แต่ไม่ได้เก็บมาหมดขอน ยังเหลือไว้ก็จะทำให้เห็ดที่เหลือไว้นะคะ ปล่อยสปอร์ ปีหน้าจะได้เก็บอีก เบิร์ชโพลิพัวเป็นเห็ดปีต่อปี ปีนี้ถ้าเราไม่เก็บ มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะปล่อยสปอร์ จากนั้นเขาก็จะแก่ แก่แล้วจะผุ ปีต่อไปก็จะเกิดขึ้นมาอีก แต่บางป่า ขอนกับตอที่เคยเก็บ เขาไม่เกิดค่ะ แต่ก็จะมีอยู่บางป่า ขอนกับตอที่เคยเก็บ เขาก็เกิดมาอีก นี่แหละค่ะ คือสรรพคุณคร่าวๆของเห็ดยาเบิร์ชโพลิพัว บางคนเขายังบอกเลยว่า ไม่มี flu ต่อไปอีกแล้ว flu ก็คือไข้หวัดใหญ่ ในวิดีโอฝรั่งนะคะ เพราะว่าเวลาเขามีไข้หวัดใหญ่ มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวตัวร้อนเนี่ย ครั่นเนื้อครั่นตัว เขาก็จะนำเห็ดยาชนิดนี้ล่ะค่ะ มาใช้ ต่อไปก็จะหั่น ที่หั่นไปแล้วก็มีฝรั่งบางคนเนี่ยแปลกมาก เขาจะเอาเปลือกออก เนี่ยค่ะ หั่นออกมาก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ จะหั่น แต่จะไม่ทิ้งเปลือกนะคะ นั่น โอ้โห มีดคม ไหน ลองลับอีกสิ ให้เขาคม แต่ต้องเป็นเห็ดเนื้อสดๆ นะ เบิร์ชโพลิพัวเนี่ยเก็บมาแล้วต้องรีบหั่น นี่เก็บมาเมื่อวาน เพราะถ้าวางไว้เห็ดจะแห้ง จากนั้นหั่นไม่ได้เลยค่ะ นี่ เนี่ยเขาจะนุ่มๆ แบบนี้นะคะ หั่นเลย ไม่ต้องเอาเปลือกออก เนี่ยค่ะ ก็หั่นไปแบบเนี้ย โอ้โห คมดีจัง คมดีจัง เพิ่งได้ไปเห็นสรรพคุณเมื่อกี้เนี่ยค่ะ จากวิดีโอฝรั่งที่เขาบอกว่าช่วยบรรเทาอาการปวดกระดูก ปวดตามร่างกายก็คือปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็คนที่ปวดตามข้อต่อ ก็นำเห็ดชนิดนี้ไปใช้ได้ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ คนที่เขามีบริเวณเขาก็เอาไปตาก คนที่เขามีเครื่องอบแห้ง เขาก็นำไปใส่ในเครื่องอบแห้ง แต่คนที่เขาไม่มีเขาก็อบในเตาอบ นี่ก็จะอบในเตาอบนะคะ จากนั้นอบเสร็จแล้วต้องรีบเก็บในภาชนะให้มิดชิด เพราะว่ามันจะมีตัวมอด มันมาจากไหนก็ไม่รู้ มันมากัดเป็นผุยผงเลย นี่ หอมหอม นี่ หอมจังเลย แต่แปลกใจทำไมทุกวันเนี้ยเห็ดเบิร์ชไม่ขม เมื่อก่อนเนี่ยจะขม ต้มน้ำดื่มเนี่ยขม ขมพอๆ กับหลินจือ แต่นี่ไม่ใช่เห็ดหลินจือนะคะ นี่แหละคือเห็ดยาเบิร์ชโพลิพัว เดินป่ามาหลายวัน ปวดตามตัว ปวดตามตัว ปวดกล้ามเนื้อค่ะ จะรีบต้มสดๆ เนี่ยดื่ม แล้วก็จะรีบหั่นนำไปอบ นี่นะคะ คือเห็ดยาเบิร์ชโพลิพัว ที่บ้านเราไม่มี เพราะว่าเขาเป็นเห็ดเมืองหนาว เกิดกับต้นเบิร์ช ที่บ้านเราไม่มีต้นเบิร์ช แต่ที่เมืองไทยเรามีเห็ดยา มีสมุนไพรมากมาย ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ